เอาเหล้า
น้ำเขียวน้ำแดงเพราะว่าเป๊ปซี่มีแล้ว
ขาวขวดใหญ่พี่
เอาน้ำเขียวน้ำแดงเนี่ยขวดแบบนี้ น้ำเขียวน้ำแดง โอ้ยลายตาขอโทษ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 ผมก็รีบไปนิดนึง
งาเขาได้ยังตุ้ย
ฮะ
ตัวงาได้ยัง
ถั่วงาเอามาถั่วอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็เอามาถั่ว
อันนี้มากินที่กับถุง
ถุงใหญ่เลยนะ
แต่ยังแต่ถั่วงาดำเป็น เอามาวางไว้
ถั่วงาดำแบบไหนของแกเนาะแบบนี้ เอาเหล่าถือมายัง ไหนถุงแบบไหน
นี่จะครึ่งโลเด็ก
เออ
นี่งาขาว60 บาทนะ
แบบนั้นเลยนะ
มันไม่เห็นมีมันมีแต่น้ำตาลนี่เดี๋ยวบอก
โอ้ยผมก็ลืมกลับกล้อง
น้ำตาล
เอานี้เอางั้นนี่
มีแต่แบบนี้เลยนี่ เข้าไปเบสเป็นก่อนนะ
เป็นไรดอกแบบนี้ก็ได้ นั่นแหละแบบนี้แหละแบบนี้แหละดีแล้ว
เป็นก่อน
ไม่ต้องดอก มันอยู่กับปากเราอย่าไปที่เรียดนี่แหละคือน้ำตาลน้ำตาลปึ๊กกับปึ๊กไป มา
พี่ตุ้ยไปเอาตังค์ในรถ 340จ้ะ ของเรา ยังไม่มีแล้วก็ 164อันนี้ของหนู ได้เราอะไรไหมเรา
อะไรนะเดี๋ยวผมอ่านก่อน ขนมนมเนย ขนมนมเนยเบื้องได้ ขนมนมเนยเบื้องเหรอ สักครู่นะจ๊ะคุณโอเลี้ยง
ตัวนี้นะ
เอ
เอาไว้นี่ไม่ต้องคุยคุยเอาไว้นี่เปล่า
อผูกแขน คุณโอ
ไว้นั่นแหละมันหกไหม
เลี้ยงแน่
จะแตกไหม
อ๋อ
เออแตกก็ไว้นี่
อันไหนอันไหนเอาเข้ามาทางในนี่ก่อนเหรอ เดี๋ยว ของน้องลินมี
อะไร
เดี๋ยวให้น้องลินเข้าไปเพิ่มราคาบ้านให้คุณโอเลี้ยงใช่ไหม ได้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 
ไว้ตัวใหญ่พวกขึ้นไม่ได้นักจ้าก็ยังดอกน้ำ ตากใหญ่โพไอ้พวกใครแจ็คกับ แก้วแดง
โอ้ย เอาให้ก่อน
อืม อ่ะเดินทางกันต่อ
นี่ วันใหม่สันติ
อ๋อนี่ว่ะ
ขนมนมเนย
ไม่ใช่วันใหม่สันติอันนี้นะมันมี มันจักรพรรดิสีแดง
ถ่ายให้ดูได้อ๋อขนมเนยถ่ายดูได้มันไม่ใช่แบรนด์แบบนั้นใช่ไหมอ๋อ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 โอเซโอเซ
ว่า
อัน เขาจะได้เปิดเน็ตบ่
เปิด
เอออ่ะ เนี่ยชื่อโอเลี้ยงเนี่ย
ทำไม
อ่า เนี่ยเพื่อนน้ำพึ่งบอกว่าผูกแขนเขาแน่ โอเลี้ยงวงเล็บจันทาเนี่ย
มีคอส
ก็คือเพิ่มเพื่อนนั่นแหละเออ โอ้ยเดี๋ยวใส่ประแจ ฉันก็ลืมคำศัพท์ <laughs> ลืมคำศัพท์ โอ้ย ฉันก็ได้ เออมันรีบเวลามันรีบๆบางทีมันก็เบอร์เบอร์ได้คุณเธอ
ขาดอะไรอีกอะพี่เกียรติ
ครบแล้วครบ
ก็ไรนั่นเหรอ
ครับ
ไปเอาแต่มะพร้าวก็อ้อย
เออก็ตามนั่นแหละครับที่ว่า
อ้อยต้นไปปอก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 เป็น
ไว้ต้นเนี่ย
ผลไม้ ใช่อ้อยต้น
เอาไปคั่วคั่วคั่วแล้วก็สับเป็นท่อนเป็นท่อน
ใช่เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน
มีมันเอายัง
ท่อนท่อนน้อย
แต่ว่าในสวนมันก็ไม่งามว่ะ
โอเลี้ยงนี่ใช่ไหม
ในสวนก็มีอ้อยอยู่นะแต่ดูมันเหมือนมันไม่สวย
ใช่จ้ะ
เพื่อนเหรอ
ๆเอาที่แบบที่ต้นติดก็เอาแล้วนะแวะทีเดียวเลยครับคั่ว
อ่า ใช่ไหม
ฮะ
เลยครับเอาแบบที่ว่า
งึดหลาย
ที่